ตอนที่ 15 ความริษยาสามแดงฤทธิ์เดช ชีวิตใหม่ของบรรดาเจ้าชายปาณฑพทั้งห้าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือและนับเป็นครั้งแรก ตั้งแต่เกิดมาที่ลูกๆของท้าวปาณฑุได้มีโอกาส ใช้ชีวิตแบบหรูหราสะดวกสบายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนและยัง เป็นการใช้ชีวิตในวัยรุ่นร่วมกับลูกๆของท้าวธริตราชผู้เป็นลุงอีก ด้วยจำนวนเด็กมากกว่า 100 คนทำให้อุทยานหลวงภายในพระบรมมหาราชวังแห่งราชสำนักหัสตินาปุระเต็มไปด้วยเสียงอันดังลั่นของเด็กๆที่เล่นกันและคนที่มีความสุขมากกว่าใครก็เห็นจะเป็นท้าวภีษมะที่ได้ยินเสียงหลานๆดังเจี๊ยวจ้าวไปทั่วเช่นนี้แต่วันเวลาแห่งความสุขมันมักจะสั้นกว่าที่มนุษย์คิดไว้ ว่ากันว่าเจ้าชายทุรโยธน์พระโอรสองค์โตของท้าวธริตราชเกิดมาพร้อมกับความชั่วร้าย ในขณะที่เจ้าชายภีมะน้องคนรองของพวกเจ้าปาณฑพก็เป็นเด็ก หนุ่มที่ชอบซุกซนเป็นพิเศษ แถมยังเป็นคนชอบแกล้งเด็กคนอื่นๆ เพราะเป็น คนที่แข็งแรงกว่าใครเพื่อนเมื่อไรก็ตามที่มีการต่อสู้กันแล้ว ชัยชนะมักจะตกเป็นของภีมะเสมอไม่ว่าจะเป็นการชกมวยมวยปล้ำหรือการละเล่นอะไร ที่ต้องใช้พละกำลังภีมะมักจะเอาชนะลูกๆของท้าวธริตราชได้เสมอ ในระหว่างที่เล่นกันถ้าหากลูกๆของท้าวธริตราชอยู่บนต้นไม้การละเล่น ที่ภีมะโปรดมากที่สุดก็คือการเขย่าต้นไม้ และทำให้ลูกๆของท้าวธริตราช ตกจากต้นไม้ไม่ต่างจากผลไม้ที่ร่วงจากต้นลูกๆท้าวธริตราชล้วนแต่ผูกใจเจ็บคิดแก้แค้นภีมะอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ไม่มีพลังเหลือเฟือและจะว่าไปแล้วก็มากเกินไปซึ่งพละกำลังที่ว่าอาจจะเป็นเพราะภีมะเป็นลูกที่เกิดจากวายุเทพที่มีพลังนั่นเองการยอมรับความพ่ายแพ้และการดูถูกเหยียดหยาม ด้วยการทำหน้ายิ้มแย้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั้น ดูเหมือนจะเป็นการเสแสร้งที่พวกเราทุกคนสามารถทำได้เมื่อเราเติบโตขึ้น แต่ถ้าหาก ยังเป็นวัยเด็กแล้ว เป็นเรื่องที่ไม่มีทางปิดบังความรู้สึกแบบนี้ได้เลย เพราะในสมัยเป็นเด็กเมื่อไรก็ตามที่เด็กคนไหนเล่นอะไรแพ้ก็มักจะตะโกนใส่ หน้าเด็ก ที่เล่นชนะ โดยไม่มีการเสแสร้งปิดบังความรู้สึก ไม่พอใจที่เกิดขึ้นนี่เป็นนิสัยที่พวกเราทุกคนต่างรู้กันดีการมีน้ำใจเป็นนักกีฬาไม่ใช่คำที่เด็กเล็กๆจะรู้จักแต่เราพัฒนาคำคำนี้ขึ้นมาเมื่อเราเติบโตขึ้นตามกาลเวลาต่างหากลูกๆของท้าวธริตราชต่างก็แสดงออกตามธรรมชาติที่แท้จริงออกมาและแน่นอนทุกคนเกลียดชังไม่ชอบเลยที่ภีมะเอาชนะในการต่อสู้ได้ตลอดเวลาส่วนภีมะเองก็ไม่ต่างกับลูกพี่ลูกน้องของตนที่ชอบแกล้งคนโน้นคนนี้อยู่ตลอดเวลา ภีมะสนุกสนานมากในการแกล้งเด็กคนอื่นที่เล่นด้วยกันนี่เป็นเรื่องของเด็กแต่สำหรับทุรโยธน์แล้ว ในวัยเด็ก ที่มีประสบการณ์ถูกแกล้งโดย ภีมะดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและนับวันจิตใจของทุรโยธน์ ก็สะสมไว้แต่ความเกลียดชังและความอิจฉาริษยามากขึ้นตามลำดับ ทุรโยธน์เกลียดลูกพี่ลูกน้องคนนี้มากเป็นพิเศษ และเฝ้าแต่ครุ่นคิดหาทางแก้แค้น จากการถูกดูถูกเหยียดหยามอยู่ตลอดเวลา สำหรับทุรโยธน์แล้วในฐานะพระโอรสองค์โตของท้าวธริตราช ทุรโยธน์ถูกตามใจเสียจนเสียคนและเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากสำหรับทุรโยธน์ เหมือนกันเพราะก่อนหน้าที่พวกพี่น้องปาณฑพ จะเข้ามาอยู่ร่วมในราชสำนักทุรโยธน์มีอำนาจบาตรใหญ่เหนือใครทั้งหมด ในราชสำนัก และในฐานะหลานชายคนโตทุรโยธน์ ยังได้รับความรักจากท้าวภีษมะมากกว่าใครเพื่อนด้วยแต่การเข้ามาอยู่ร่วมกันในฐานะลูกพี่ลูกน้องโดย เจ้าชายปาณฑพเป็นสิ่งที่ทุรโยธน์ไม่ต้องการเลยแม้แต่น้อย เพราะเมื่อพวกนี้เข้ามาในราชสำนักก็เท่ากับเป็นคู่แข่ง และยังมาแย่งความรักจากท้าวภีษมะ ผู้เป็นปู่ไปจากทุรโยธน์อีกด้วยยิ่งท้าวภีษมะแสดงอาการชื่นชอบเจ้าชาย ปาณฑพผู้เป็นหลานออกมามากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ทุรโยธน์รู้สึกเกลียดชัง พวกที่มาใหม่มากขึ้นเท่านั้นหัวใจของทุรโยธน์ ในยามนี้เต็ม ไปด้วยความอิจฉาริษยา ยิ่งภีมะด้วยแล้วยิ่งถือเป็นคู่แข่งที่ทุรโยธน์เกลียดมากที่สุดเพราะภีมะเก่งกว่า ทุรโยธน์แทบจะในทุกๆเรื่องเรื่องนี้ก็น่าเห็นใจเหมือนกันเพราะถ้าหากเด็กคนไหนตกอยู่ภายใต้สถานการณ์แบบเดียวกับทุรโยธน์ก็ย่อมจะต้องมีปฏิกิริยาไม่ต่างจากทุรโยธน์เด็กๆที่เกลียดใครเข้ากระดูกดำก็มัก อยากให้ไอ้นั่นตายไปซะและทุรโยธน์ก็มีความคิดเช่นเดียวกันว่าอยากจะให้ภีมะตายตายไปซะ อันที่จริงเรื่องอาฆาตมาตร้ายในวัยเด็กมักจะค่อยๆเหือดหายไปตามกาลเวลาเด็กทั่วไปเมื่อโตขึ้นความคิดแบบที่ว่าก็หายไปแต่สำหรับทุรโยธน์ ซึ่งต้องบอกว่า ไม่เหมือนเด็กปกติทั่วไปส่วนหนึ่ง ก็เป็นเพราะท้าว ธฤตราชผู้เป็นบิดาเป็นคนเห็นแก่ตัวและยังเป็นคนโลภโมโทสัน เห็นแก่ได้อีกต่างหากทุรโยธน์ได้รับมรดกในส่วนที่ไม่ดีดังกล่าว มาจากท้าวธฤตราช นั่นเองแต่อันนี้จะโทษท้าวธฤตราชทั้งหมด ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะถ้าหากนึกถึงสภาพของท้าวธฤตราชที่ตาบอดมาตั้งแต่เกิด ทำให้หมดสิทธิ์ขึ้นเป็นพระราชาต้องเปิดทางให้ท้าวปาณฑผู้เป็นน้องขึ้นครองราชย์แทน แต่เมื่อเหตุการณ์พลิกผันทำให้ขึ้นเป็นพระราชาได้ จึงมีส่วน ทำให้เกิดความหวงแหนสิ่งที่เป็นสมบัติของตัวกลัวคนอื่นจะมา พรากไปมากกว่าคนอื่นเป็นพิเศษนอกจากนี้ทุรโยธน์เอง ยังเป็นคนมองการไกลคิดอะไรไปข้างหน้าด้วยสิ่งที่ทุรโยธน์ ไม่ต้องการให้เกิดขึ้น ก็คือความเจริญก้าวหน้าของพวกเจ้าปาณฑพทุรโยธน์ยังคิดไปไกลถึง ขนาดว่าถ้าหากทำให้ภีมะตายไปอนาคตของตนที่จะขึ้นครองราชย์ต่อจาก พระบิดาจะมีความมั่นคงมาก เพราะภีมะเป็นคนแข็งแรงมีพละกำลังและ จะเป็นกำลังสำคัญของพวกเจ้าปาณฑพ ในอนาคต ด้วยถ้าหากกำจัดมาได้พลังของพวกเจ้าปาณฑพ ก็ถูกทอนไปจนไม่เป็นพิษเป็นภัยกับตน ณจุดเริ่มต้นตรงนี้นี่เองที่ทำให้ท้าวสกุล ผู้เป็นลุงของพวกเจ้าเการพเข้ามามีบทบาทและคอยให้คำแนะนำในสิ่งที่ชั่วร้ายอยู่เป็นประจำสกุลค่อยๆสุมเพลิงความเกลียดชังในหัวใจของทุรโยธน์ทีละน้อย จนกระทั่งมันลุกโชนอยู่ในหัวใจของทุรโยธน์ในที่สุดในใจของทุรโยธน์บัดนี้ จึงไม่มีอะไรนอกจากความเกลียดชังที่มีต่อพวกเจ้าปาณฑพ และโดยเฉพาะ อย่างยิ่งคือความเกลียดชังต่อภีมะทุรโยธน์ไม่เคยนอนหลับอย่างเป็นสุข และตัวเองก็ไม่มีความสุขด้วยเมื่อความเกลียดชังสุมทวีจนได้ที่ ในที่สุดท้าวสกุลและทุรโยธน์ก็วางแผนสังหารภีมะทุรโยธน์เลือกเอาวันที่บรรดาเด็กๆไปเล่นที่ริมแม่น้ำคงคาวันนั้น เป็นวันที่เด็กๆสนุกสนานในการเล่นเกม ด้วยกันเป็นวันที่มีการนำอาหารไปกินด้วยกันเมื่อได้จังหวะเหมาะอันเป็นตอนที่ภีมะเหนื่อย และหิวะจากการเล่นทุรโยธน์ก็ชักชวน ให้ภีมะเข้าไปในที่พักของตน และนำอาหารที่ล้วนแต่เป็นหน่อของโปรดของภีมะมาปรนเปรอภีมะ ซึ่งเป็นคนเรียบง่าย และมีจิตใจดีไม่คิดว่าจะมีใครทำร้ายภีมะจึงกินอาหารที่ทุรโยนำมาให้โดยไม่ได้เอะใจว่าทุรโยธน์จะผสมอาหารด้วยยาพิษร้ายแรงเมื่อกินหาอาหารเสร็จภีมะก็ล้มตัวลงนอนด้วยความอิ่มเอม และหลับสนิทไปในเวลาอันรวดเร็วทุรโยธน์ ฉวยโอกาสที่ภีมะหลับเป็นตายเอาเชือกมาผูกและลากตัวก็มาไปยังแม่น้ำคงคาก่อนจะปล่อยให้งูที่มีพิษมากัดม้าที่ยังนอนหลับสนิทอีกด้วย เมื่อตกเย็นเด็กๆก็เดินทางกลับไปยังตำหนักที่พักในพระบร มหาราชวังยุธิธิระพยายามมองหาว่าภีมะไปอยู่ที่ไหนพยายามหาเท่าไหร่ก็หาตัวก็มะไม่พบแต่ยุธิธิระยังคิดไปทางดีว่าภีมะคงกลับไปที่พักก่อนแล้ว ด้วยเหตุนี้ จึงเดินทางกลับเมื่อถึงที่พักก็รีบตรงเข้าไปถามพระนางกุนตีผู้เป็นแม่ว่าท่านแม่ภีมะอยู่ที่นี่หรืออเปล่าคำถามของยุธิธิระทำให้พระนางกุนตีแปลกใจก่อนจะตอบกลับว่าไม่ภีมะไม่ได้อายุที่นี่แล้ว ก็ยังไม่มีใครกลับมาสักคนเมื่อพระนางกุล ที่มองหน้ายุธิธิระก็ทำให้พระนางกุล ที่ไม่สบายใจเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อยุธิธิระเล่าให้ฟังว่าตามหาตัว ภีมะไปทุกหนทุกแห่งแต่ไม่เจอทำให้พระนางกุน ที่ไม่สบายใจมากขึ้น และสั่งให้พวกเจ้าปาณฑพทั้งสี่ที่เหลือเดินกลับไปตามหาตัวภีมะที่ริมแม่น้ำคงคาอีกครั้งหนึ่งเสียงเรียกหามะของพวกเจ้าปาณฑพดังระงมไปทั่วคุ้งน้ำว่าภีมะภีมะเจ้าอยู่ไหนแต่สิ่ง ที่ได้ยิน ก็เป็นเพียงสะท้อนกลับเท่านั้นเองการค้นหาที่มักไม่ประสบความสำเร็จพวกเจ้าปาณฑพเดินทางกลับมายังที่พักและเล่าเรื่องให้พระนางกุนตีว่าไปตามหาทุกแห่งแล้วแต่ไม่พบตัวภีมะเลย เมื่อแน่ใจว่าหาไม่พบพระนางกุนตี จึงรู้สึกตกใจกับการหายตัวไปของภีมะเป็นอันมาก พระนางรีบไปแจ้งข่าวให้ท้าววิทูลทราบว่าบัดนี้มาหายตัวไปไหน ไม่มีใครทราบพวกเจ้าปาณฑพก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟังจนหมดสิ้นในขณะที่พระนางกุนตีบอกกับท้าววิทูลว่าวิทูลข้าไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะรู้ๆกันอยู่ว่าทุรโยธน์ไม่ค่อยจะชอบลูกๆของข้าข้ามีความหวั่นใจว่าเจ้าทุรโยธน์อาจจะเป็นคนฆ่าภีมะลูกของข้าระหว่างที่ยังหลับอยู่ก็เป็นได้ท้าววิทูลซึ่งก็พอรู้ระแคะระคาย ถึงความไม่ลงรอยกันในหมู่เจ้าปาณฑพกับเจ้าเการพอยู่ก็พยายามปลอบโยนพระนางกันดีว่า ท่านพี่ท่านอย่าได้กังวลใจไปเลยแต่เรื่องการดูแลพวกเจ้าปาณฑพที่เหลืออีกสี่คนล้วนแต่ต้องอาศัย เจ้าเป็นสำคัญถ้าทุรโยธน์รู้ว่า เราสงสัยว่า มันจะเป็นตัวการในเรื่องนี้มันคงจะพยายามสังหารพวกพี่น้องปาณฑพที่เหลืออีกเป็นแน่เรื่องของลูกเจ้านั้นพวกฤาษีเคยทำนายเอาไว้แล้วว่าลูกๆของเจ้าจะมีชีวิตยืนยาวข้าแนะนำเจ้าอย่าได้แสดงความรู้สึกอะไรออกมาในตอนนี้ข้ามั่นใจว่าภีมะจะต้องปลอดภัยภีมะจะกลับมาหาท่าน ไม่ช้าไม่นานนี้แต่สำหรับ บอในตอนนี้ข้าอยากให้ท่านเก็บเรื่องที่คิดเอาไว้ในใจก่อนอย่าให้ทุรโยธน์มันรู้ตัวว่า ท่านระแวงสงสัยมันเมื่อท้าววิทูลให้คำแนะนำเช่นนั้นก็จะไป กลับมาทางด้านภีมะซึ่งนอกจากถูกวางยาพิษในขนมที่ให้กินจน หลับไม่ได้สติแล้วยังถูกเอางูมีพิษมากัดแถมพวกทรโยธยังมัดด้วยเชือกรอบตัวก่อน จะจับทิ้งลงไปในแม่น้ำคงคาตอนที่ถูกจับถ่วงน้ำนั้นก็มายังนอนสลบไม่ได้สติแต่เมื่อถูกจับทิ้งลงแม่น้ำผ่านไปสักครู่หนึ่ง จึงได้สติขึ้นมาเพราะภีมะก็รู้สึกว่ามีอะไรมากัดเมื่อมองไปก็เห็นงูจำนวนมากเข้ามากัดฝูงงูกรูเข้ามาฉกกัดทีละตัวสอง ตัวอย่างต่อเนื่องภีมะซึ่งก่อนหน้านี้ถูกทุรโยธกรอกยาพิษจนหมดสติไปนั้นบัดนี้ด้วยพิษของงูที่เข้ามาฉกกัดกลับทำให้เกิดเรื่องประหลาดเพราะพิษงูที่กัดนั้นกลับกลายเป็นว่าไปทำปฏิกิริยาลา หาง พิษที่ทุรโยธผสมลงไปในอาหารหักล้างกันจนคลายจากพิษเมื่อภีมะรู้สึกตัวและคลายจากพิษแล้ว ก็จัดการฆ่างูที่เข้ามากัดงูที่กัดจำนวนหนึ่งพยายามหนี และรีบไปยังรังของตัวและมีบางตัวที่ดั้นด้นกลับไปจนพบหัวหน้าพญางูที่มีชื่อว่าวาสุกพวกงูหรือนาครีบรายงานให้ท้าววาสุกหัวหน้า งูใหญ่ในแม่น้ำคงคาทราบว่าหัวหน้าข้างนอกมีมนุษย์อยู่ตนหนึ่งเข้าใจว่าจะเป็นราชาแห่งงูเพราะในระหว่างพวกเราเป็นพันๆตัวเข้าไปรุมฉกกัดแต่กลายเป็นว่าทำให้มนุษย์ตนนั้นตื่น จากการหลับไหลแล้วยังทำลาย พันธนาการที่รัดตัวไว้ได้อีก ตอนนี้ไอ้เจ้ามนุษย์ตนนั้นกำลังฆ่าพี่น้องของเราหัวหน้าข้าว่า ท่านต้องไปดูเหตุการณ์ข้างนอกแล้วท้าววาสุก ซึ่งเป็นงูใหญ่ หรือที่เรียกกันว่าพญานาคได้ฟังเรื่องก็สงสัยและคนแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นจึงงอรีบรุดไปยังที่ที่ภีมะอยู่และท้าววาสุกก็จำได้ว่านั่นคือภีมบุตรของพระนางกุนตีแล้ว ก็รีบตรงเข้าไปสวมกอดพร้อมกับสั่งบรรดาลูกน้องว่าพวกเจ้าไปเอาแก้วแหวนอัญมณีมีค่ามามอบให้กับภีมะคนนี้ข้าดีใจ ที่ได้พบกับภีมะแต่ลูกน้องของท้าววาดก็กลับตอบว่าข้ามีคำแนะนำให้ท่านหัวหน้าเล็กน้อยในเรื่องนี้ท่านอย่าลืมว่าภีม พับเป็นเจ้าชายปาณฑพของมีค่าอัญมณีใดๆก็คงไม่มีประโยชน์สำหรับภีมะทำไมท่านไม่ให้น้ำอมฤต ที่เรามีอยู่ให้ภีมะดื่ม จะได้มีกำลังแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกท้าววาสุกนี้ได้ยิน คำแนะนำเช่นนั้นก็เห็นด้วยท้าววาสุกนามโตก็มาไปยังที่เก็บน้ำอมฤตแล้ว นำหยึกน้ำอมฤต มาให้หยึกหนึ่งภีมะรับมาแล้ว ก็ดื่มรวดเดียวหมด หยือกอด้วยความกระหายเนื่องจากพิษก่อนหน้านี้แต่ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเหล่าบรรดางูที่มาชุมนุมในที่นั้นเป็นอันมากท้าววาสุกเห็นดังนั้นจึงสั่งให้ลูกน้องนำหยึกบรรจุน้ำอมฤต มาให้เพิ่มแล้วบอกกับภีมะว่า ภีมะเจ้าดื่มจนเจ้าพอก็แล้วกันยิ่งเจ้าดื่มน้ำอมฤตมากเท่าไรเจ้าก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นน้ำอมฤตแต่ละหยึกที่เจ้าดื่ม จะไปทำให้ท่านมีพลังแข็งแกร่งเท่ากับช้าง 1,000 ตัวปรากฏว่าภีมะดื่มน้ำอมฤตรวดเดียวถึง8 หยึกติดต่อกันก่อนจะหมดสติหลับเป็นตายอีกครั้งหนึ่ง ภีมะนอนหลับอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาถึง8 วัน 8 คืนตาม จำนวนหยึกน้ำอมฤตที่ดื่มลงไปและเมื่อถึงวันที่8ภีมะก็รู้สึกตัวตื่นขึ้น มาเมื่อภีมะตื่นขึ้นท้าววาสุกีหัวหน้างูหรือนาคในแม่น้ำคงคาก็ให้ลูกน้องนำอาหารมาเลี้ยงและหลังจากนั้น ก็ส่งตัวภีมะขึ้นมาอย่างโลกมนุษย์ภีมะขึ้นมาบนบกก็พอจะจำบริเวณที่เคยเป็นที่ตั้งค่ายพักตอนมาเล่นกันได้และจำทาง ที่จะเดินกลับไปบ้านได้ภีมะเดินทางกลับไปหาพระนางกุนตี และพวกเจ้าปาณฑพอีก4 คนที่เหลือเมื่อพบกันปรากฏว่าพวกที่รออยู่ต่างก็ดีใจน้ำหูน้ำตา ไหลพรากเพราะไม่คิดว่าจะได้เจอกับภีมะอีกพระนางกุลที่ดีใจจนทำอะไร ไม่ถูกยุธิฐิระเองกว่าจะพูดอะไรออกมาได้เมื่อเจอภีมะก็ตกตะลึงไปชั่วครู่ใหญ่ สำหรับยุธิฐิระแล้ว ก็มาเป็นน้องชายที่ยุธิฐิระรักใคร่ชอบพอและเป็นห่วงเป็นใยมากกว่าคนอื่นๆช่วงเวลา1 สัปดาห์ที่ภีมะหายตัวไปเป็นช่วงเวลาที่ยุธิฐิระรู้สึกทุกข์ทรมานมากกว่าใครเพื่อนภีมะตรงเข้าไปสวมกอด พระนางกุนตีซึ่งบัดนี้ร้องไห้ร้องห่มออกมาเพราะไม่สามารถกลั้นความดีใจได้และภีมะซึ่งบัดนี้อยู่ในแวดวงพี่น้องปาณฑพก็ได้เล่าเรื่อง และประสบการณ์ที่แปลกประหลาดในช่วง8 วันที่ผ่านมาให้ฟังอย่างสนุกสนาน แผนการร้ายของทุรโยธน์กับพวกเจ้าเการพที่มุ่งหวังจะสังหารภีมะนั้นกลับกลายเป็นการส่งเสริมให้ภีมะยิ่งมีพละกำลังมากขึ้นไปกว่าเดิมเสียอีก ในระหว่างนั้นท้าววิทูลซึ่งแวะเวียนมาถามความคืบหน้าเรื่องภีมะหายตัวไปก็เข้ามาได้ยิน ได้ฟังเรื่องดังกล่าวพอดีท้าววิทูลถือโอกาสนั้นแนะนำพวกเจ้าปาณฑพทั้งหมด ให้ระแวดระวังทุรโยธน์ ซึ่งมีความเกลียด ชังฝังใจกับพวกเจ้าปาณฑพอยู่ตลอดเวลาบรรดาเจ้าปาณฑพเมื่อได้ฟัง คำแนะนำของท้าววิทูลก็ตกใจ เพราะนึกไม่ถึงว่าทุรโยธน์จะจงเกลียดจงชัง พวกตนมากมายปานนี้จะว่าไปแล้วเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ และตกใจสำหรับพวกเจ้าปาณฑพที่มีพื้นฐานจิตใจดีทำให้นึกไม่ออกจินตนาการไม่ถูกว่าความเกลียดชังจะทำให้คนหนึ่งหนึ่งหน้ามืดตามัวทำอะไรได้เลวร้ายถึงขนาดสังหารผู้อื่นได้เช่นนี้ เมื่อภีมะกลับมาทุรโยธน์ได้เห็นภีมะยังมีชีวิตอยู่และแถมยังดูดีกว่าเดิมอีกต่างหากก็ตกใจ เพราะในช่วง 7-8 วันที่ผ่านมาทุรโยธน์มีความสุขมาก ที่ไม่ได้เห็นหน้าภีมะ และยิ่งประหลาดใจมากขึ้นไปอีกที่ทราบว่าเกิดเรื่องปาฏิหาริย์มาช่วยชีวิตก็มาไว้ทุรโยธน์เองมั่นใจว่า แผนการที่ตัวเองวางเอาไว้ได้ผ่านการขบคิดมาอย่างรอบคอบไม่น่าจะ มีอะไรผิดพลาดได้แม้แต่ท้าวสกุล ผู้เป็นลุง ซึ่งเป็นคนวางแผนการร้ายก็งงงวยกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเช่นกัน ความเกลียดชังของทุรโยธน์ที่มีต่อพวกเจ้าปาณฑพ ซึ่งเดิมก็มีมากอยู่แล้วบัดนี้ยิ่งทวีคูณมากกว่าเดิมเสียอีกแต่ทุรโยธน์ ก็ต้องเงียบไม่พูดอะไรเพราะทุรโยธน์เองรู้ได้ด้วยตัวเองว่าบัดนี้พวกเจ้าปาณฑพคง ล่วงรู้แล้วว่าใครเป็นผู้วางแผนสังหารภีมะ นับแต่นั้นมาพวกเจ้าปาณฑพก็ระมัดระวังตัวมากขึ้น ส่วนทุรโยธน์ก็เงียบไม่กระทำอะไรมากไปกว่าที่เคยทำต่างฝ่ายต่างคุมเชิงกันอยู่เพื่อรอโอกาส